จะมีน้ำซาวข้าว กะปิ ผงชูรส ไข่1ฟอง นำส่วนผสมมาผสมกัน เราก็นำน้ำที่เราผสม เราก็นำหัวเชื้อจุลินทรีย์ขวดเก่าที่เรามีเอามาผสม แล้วก็ นำไปตั้งตากแดดนะคะ เรานำมาตั้งตากแดดนะคะ มี4ขวดที่เราทำใหม่